เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ เข้าสู่เกม ASTRONEER อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปด้วยการเปิดกาชากันนะครับ ผมก็ ไปหากาชามาจากใต้พิภพนะฮะ เต็มเลยนะครับ ตอนนี้มาจะมาเปิดกาชาเล่นกันดีกว่านะ จริงๆมันมันคืออะไรสักอย่างที่เอาไว้ research นะครับ แต่ผมจะเรียกแม่งกาชานะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการเปิดอะซึ่งเราไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในไง พลังงานเราจะพอปะวะ อะไรอะ เรซินโหแค่อันแรกก็ เป็นกาชาที่ดวงซวยมากครับ ถ้าถ้าจะเรียกก็คือมันเป็นอะไรที่ very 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 common นะฮะ โอเค อันนี้คือพลังงานที่เราต้องจ่ายนะ เดี๋ยวไปดูกันพลังงานพอวะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่อง เอาไว้สูบแร่ โอเค พลังงานเนี่ยพอมั้งเช้าด้วย โซลาร์เซลล์น่าจะทำงานได้อยู่ ไหนดูดิ โอ้โห อันเดิมเลย คอมเปา อืม ไม่เป็นไร ไปครับของดีได้ อืม ผมก็ไปเล่นมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้นิดหน่อยเล่นเยอะเลย ติดไม่ใช่หรอก มันมีวิธี ผมก็เพิ่งรู้วิธีเล่นอะไรมันไม่ได้ไฮโดรไซพลังงาน มาทำไมวะ อืม เราสามารถสั่งคอไฮโดรไซจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะตอนนี้ เพราะว่าผมเปิดกาชาได้นี่แหละ นี่แหละฮะ มันมีวิธี craft ของอยู่ครับ ก็คือ craft ในตัวเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยข้างล่างเนี่ย นะ ก็คือถ้าเกิดเราเอาไอ compound แรกเนี่ยเราจะได้ beacon นี้อ่าได้ generator เงี้ยเอ่อได้ filter filter นี่คือช่วยให้เราหายใจนะฮะ แท้งนี่ยังไม่ได้ลองครับ อ่า เท tether นะครับ อันนี้คือเป็นเสานะฮะ เป็นเสา แบบเนี้ย เนี่ย เป็นเสาแบบเอาไว้โยงเงี้ย อ่า แล้วมันจะลากออกซิเจนไปได้นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม เออ ทีนี้เราก็ลงเหมืองได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าเรามีออกซิเจนติดตัวตลอดเวลานะครับ part ก่อนไม่รู้ไง อือมา เปิดกาชา ได้เลยเอ่ย โอ้โหอันเดิมเลย หาง่ายๆเลยอยากได้นี่มากเลยอ่ะ ไอ เขาเรียกไงนะ ไอสูตรอ่ะ สูตรการทำลูกของอ่ะ นั่นแหละ อันนั้นของโคตรดี มา เปิด อันเดิมเลย คอมเปาก็มา อืม รอชาร์จก่อน เต็มยัง โอเค กด เฮ้ย โอ้โห ของดี ลิเธียม อืม อันเนี้ยโคตรดีเลย ไว้ทำแบตเตอรี่นะครับ ไว้เก็บพลังงานได้ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าไฟเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วลมก็จะไม่พัดอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบนะครับ เราเลยต้องมีแบตเตอรี่เก็บไว้นะฮะ โอเค เพราะว่าเผื่อไว้เป็นพลังงานฉุกเฉินอะไรเงี้ย เรา craft ไอ้นี่เพิ่ม อ่า generator craft ได้ยังเนี่ย เอาขาด copper ดันเอาไปใช้กับไอ้นั่นละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ อ่า โซลาร์เซลล์ solar solar panel อันนี้แหละ เข้ามา มา ระหว่างรอเปิดกาชาต่อ โอเคเยี่ยม พลังงานมันช้าไม่ใช่หรอ อันนี้ เอาไว้นี่ก่อน ฝากไว้ก่อน โอเค ในโซลาร์เซลล์เพิ่มมาอีกแผงน่าจะชาร์จไฟเร็วขึ้น นี่อะไร อลูมิเนียม ดี เก็บไว้ก่อน อืม เก็บไว้นี่ อ่ะ เปิดอีกอันนึง อันนี้อะไร อลูมิเนียมอีกแล้ว เก็บของดีจะได้ไม่ต้องลงไปขุด แต่อลูมิเนียมเริ่มเหลือแล้วนะ copper ไม่ค่อยเหลือแต่อลูมิเนียมเนี่ยเหลือเหลือ ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรเลยช่วงนี้ อ่ะ ต่อ ได้เลย อลูมิเนียมเหรอ copper หูเจ๋ง สุดเจ๋งกำลังขาด เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ผมเลยบอกไว้ว่ามันเป็นกาชานะ แม่งมีโอกาสได้ของใต้ดินทุกอย่าง นี่แหละที่เขาเรียกว่ากาชา อะไร คอนเนอร์ เรซินเหรอ อ้าว บั๊ก จะลงไปทำอะไรลูก อืม ออกมานี่ เออ วางดีๆ วางสวยๆ โอเค ไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ย generator โอเค ขาดอีกอันหนึ่ง ขอละ กาชาสุ่มให้ได้สักอันนะ จะพีคมากเลย เอ้า มืดแล้วเหรอ มืดแล้ว ไม่เป็นไร ยังมีลมอยู่ ยังมีลมก็ไอ้นี่ได้นะครับ เพราะว่าผมติดตั้ง อ่า ตัวปั่นลมเอาไว้ นะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองด้วย โอ้โห ยิงยาวบอกเลย กาชาจะหมดละ อะไรเอ่ย copper โอ้โห สุดเจ๋ง ครบเลย อันนี้ครับ ด่วน อ่า ดี ได้เลยเอ่ย generator นี่ไว้ทำอะไรฮะ โอเค มันต้องเอาถ่านมาใส่ครับท่านผู้ชมครับ generator น่าจะเอาไว้ปั่นพลังงานโดยใช้ถ่านหินมากกว่านะ ในความคิดผม เอ่อ copper เก็บ เก็บไว้ กาชาสุดท้ายแล้ว ไม่ไม่ออกสูตรเลยเลยเหรอ สูตรแบบสูตร item อะไรเงี้ย อยากได้ จะเป็นการดี copper อีกแล้ว โอ้โห ทีไม่อยากได้ก็มาจัง อืม ไม่เป็นไร โอเค อันนี้เรามี generator นะครับ generator ไว้ไหนดีว่า เต็มแล้วเนี่ย ตะกี้เราได้เรซินมาเยอะนี่ใช่ไหม เอาเรซินไปทำ เขาเรียกว่า แพลตฟอร์มแยก อ่ะ เก็บเข้าตัว อยู่ไหนว่า เรซิน ดันเก็บมาเยอะด้วยนะประเด็นเลย โอเค เก็บมาเยอะก็ไม่เป็นไร จัดว่าดี เฮ้ย จะไปอ่ะ บางทีก็คิดเหมือนกันนะว่าวางเอาไว้เกะกะตัวเอง เคอันนี้โยงมาได้ไหม ไม่น่าได้ เรซินวาง โอเค โอ้ มีวางงี้ด้วย วางทางลัด มายืดออกมาอีก เออ จะได้ไม่เกะกะ วางเรซินลงไป เอาขาดอันนึงอีก เดี๋ยวนะ ในตัวมีอะไร ในตัวมีพลังงาน ซึ่งยังไม่รู้ว่าทำอะไร เรซิน เรซิน อ่า โอเค มีเยอะ มีเยอะ เรซิน โอ้โห ขุดมาตั้งเยอะ อ่า โอเค อันนี้เราจะให้เป็น อ่า ขาไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าให้ทำอะไรดี ไป เอาพลังงานใส่ลงมาปึ๊ด นี่แหละ แล้วก็เอาถ่านใส่ถ่านอยู่นู่น ไม่ได้เอามา ครับ ที่ปั่นลมเพิ่มอีกสักอันไหม พลังงานได้เร็วๆ ไม่ต้องหรอก ผมว่าเยอะละ โอเค ถ่านหินแล้วมา ไหนลองใช้ดูดิ ไม่เคยใช้ generator มาก่อน ปื๊ดเขาให้ โอ้โห ปั่นพลังงานงี้เลย ทำอะไรได้ อันนี้คือมันปั่นพลังงานใช่ไหม แต่ว่าพลังงานมันเต็ม เต็มทุกอย่างเลย แม้แต่เครื่องปั่นไฟก็เต็ม อืม เอาไว้ก่อนละกัน ยังไม่ต้องใช้หรอก โอเค อันนี้เรามี เราคราฟ ไอ้นี่เพิ่มได้ ไอ้แบตเตอรี่ แต่ไว้ก่อน ไหนลองดูสิ มาเลย จัดมา อย่างรวดเร็ว สร้างอย่างรวดเร็ว ออกมาแล้ว งอ ทำอะไรได้ เฮ้ย โอ้ อ๋อ rover truck แสดงว่าเราต้องเอาที่นั่งมาใส่เองใช่ไหม อันนี้ก็เป็น shuttle โอ้ มียานลอยมาข้างบนด้วย เอาเป็น rover ก่อนแล้วกัน rover ใช้พลังงานน้อย ซึ่งค่า craft ใช้อะไรเอ่ย โอ้ compound สี่อัน กุยกู้ด้วย ของหาง่ายๆอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ สุดยอด ทำไมเกมนี้บางทีผมก็คิดว่าของมันหาง่ายๆ อืม เก็บมา compound ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอหินธรรมดาเนี่ย เอาตัวเต็ม เอา fuel ใส่ไว้ก่อน ยังไม่ได้ใช้ตอนเนี้ย เรซินเอามาทำไมเยอะแยะตอนนี้ เก็บไป อืม อ่า นี้เอามา อันนี้เอามา โอเค ครบ ไหนลองดูสิ rover โอเค rover ครบ มาครับออกมา จะมีรถขับแล้วเว้ย จะมีรถขับแล้ว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อ๋อ รถมีพลังงานนะครับ มีสายชาร์จ โอเค โลเวอร์ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีที่นั่ง เราจะต้องใส่ซีลก่อน นี่ยังมีให้ craft เลย คอมเปาสองอันนะครับ ซีล เปลี่ยนไม่ได้ เวน ไม่เป็นไร เราไปขุดได้ นี่นี่ ตรงนี้มี ไอ้ที่ว่ามันเป็นแท่นใหญ่ๆอะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงเนี้ยมันคือนี่ มันคือที่ที่แร่จะเกิดไม่ ไม่จำกัด มันจะเกิดตามเวลาเรื่อยๆนะฮะ นะ ถือว่าเป็นจุดฟาร์ม ที่ดี ตรงนู้นก็มีเรซินอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีคอมเปา ดีละ จะได้ไม่ขาดแคลน อ่ะ ได้มาละ ไหนลองขับรถดูสิ part นี้เราจะมาลองขับรถกันนะฮะ จัดไป ซิล ออกมาแล้ว เป็นไงบ้าง เรามาดูพลังงานพุ่งนะครับ ปึ๊ด โอเคเร็วอยู่ กดแท็บใช้ งอ เจ๋ง สุดเจ๋งอะ เฮ้ย หูมีสายเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ขับไงวะเนี่ย เฮ้ย เจ๋ง อ๋อ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย เฮ้ย เจ๋งอะ ชอบชอบ อย่างนี้ก็คือเราสามารถชาร์จแบตได้นะครับ ข้างหลังนี้ แสดงว่าเราต้องชาร์จแบต อ่า หาที่ชาร์จแป๊บ เฮ้ย ทำไมไม่ต่ออ่ะ แป๊บนะ ใส่ซิลข้างหลังได้เพิ่มอีกอันหนึ่งเหรอ แต่ใส่ไปทำไมล่ะ โอเค อ๋อ กดชาร์จแบต โอเค เข้าใจละ ต่อไปก็ เราควรที่จะมีอะไรที่ไว้นี่ใช่ไหม ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราติดไอ้ตรงตัวลมหมุนอะแล้วเราขับรถอะ แล้วขับไปเรื่อยๆอะอยากรู้มันจะหมุนหรือเปล่า อ่าลอง มันได้ติดได้ ติดได้ โอเค อ่ะ ไหนลอง มันจะหมุนป่ะ เหมือนจะหมุนนะ แต่ก็ไม่หมุน เห็นไหม มันหมุนไหมเนี่ย สรุป ไม่น่าจะหมุน ไม่เป็นไร เอาแสงอาทิตย์ดีกว่า โซลาร์เซลล์มาแปะไว้ อ่ะ เอาออก เอาโซลาร์เซลล์มา แปะ น่าชาร์จแบตในตัวโคตรเจ๋ง กับอีกอันนึงคือเรามีแบตเตอรี่นะครับ แต่มันเล็กเนาะ อยากให้ใหญ่กว่านี้ อ่า รอบนี้ไปทางไหนดี ผมว่าผมไปสำรวจข้างหน้าหน่อยดีกว่านะ ซิลในที่นี้คือ เรามีนี่ แต่ว่า เราก็ยังต้องการออกซิเจนอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงกับมันดี เฮ้ย มันต้องมีถังออกซี่ นะ truck ใช้อลูมิเนียม สี่อันเลยเหรอ โอ้ย แต่น่าจะใส่ของได้เยอะอยู่นะ นี่เป็น เอาไว้บินเหรอ โอ้ชักน่าสนใจขึ้นมาแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะคราฟไอ้นี่แล้วกัน ตัวที่ไว้หายใจได้ ไอ้ฟิลเตอร์ มา แล้วเราจะไปสำรวจโลกกันดีกว่าวันนี้ ถ้า ถ้าไอ้นี่หมดก็ตัวใครตัวมันอะไอ้พระอาทิตย์ แสงดับเมื่อไหร่ก็ ซวยไป เฮ้ย หรือว่าจะเอาแบตเตอรี่ไปดี อ่า เอาไงดีเอ่ย นี่มีอลูมิเนียมเรามีเยอะมากอะ เราลองครับ ไอ้นี่ไหม ไอ้ รถบรรทุก จัด truck มาเลย เหมือน truck นี่จะเป็นสูตรด้วยนะ ผมไปเจอมาตอนเปิดกาชา สร้างขึ้นมา ไหนดูสิ เป็นไงเอ่ย หูใหญ่ อืม นั่งที่นั่งหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็มีใส่แบตเตอรี่ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอด แจ่ม ใส่ซิลได้หนึ่ง แล้วทำไมมันหันด้านเนี่ย เวรกรรม สามซิลฮะ ใส่ได้ โอ้ เจ๋งอะ แต่จะเอาไปทำไม ใส่ซิลเดียวพอ โอเค โอ้แต่พลังงานสองขีด เยอะกว่าไอ้นั่นอีก โอเค หาไอ้นั่นก่อน ต้องใส่ต้องแลกแล้วล่ะ ต้องใส่ต้องส่งยานแลก อ่า เอาแบตเตอรี่มา ไปใส่รถ ตรงนี้แบตเตอรี่เราไม่จำกัดอยู่แล้วเนาะ งั้นก็เอาแบตเตอรี่ตรงนี้มา อ่ะ เอาเนี้ยเอาไปใส่รถ ยังไงที่บ้านก็ แบตเตอรี่น่าจะไม่จำกัดอยู่แล้ว อ่า ชาร์จแบตแล้วฮะ โอเค เยี่ยม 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 ชาร์จ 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 ตรงนี้ก็ชาร์จด้วยเช่นกัน อ่า จัดว่าดี แต่มันเหลืออีกช่องหนึ่งเนี่ยสิ จะใส่อะไรดี มันน่าจะมีเครื่องทำอากาศสิ ใช่ไหม ต้องมี อืม สงสัยยังไม่ได้ปลดล็อกมา แต่มันต้องมีสิ generator ไม่ใช่ ซีลไม่ใช่ โซล่าไม่ใช่ storage หนักเลย แสดงว่ายังไม่ปลด ต้องไปหากาชามาเปิด ไม่เป็นไร อ่า เราไปกับรถคู่ใจเราทางนี้แหละ ไป พร้อมไหมฮะ อ่า เราจะไปผจญภัยโลกกว้างกันวันนี้ ไปทางนี้แล้วกัน หวังว่าจะไม่ตายนะ ตายทีนี้เศร้าเลยนะเนี่ย รถมาขนาดนี้ อ่า ตรงนี้คือจุด ไอ้นี่นะครับ จุดที่เราเขาเรียกว่า มาเจอของในตอนนั้น เราจะมากู้ซากนี้หน่อยไหม มาดูว่าตกหล่นอะไรไปหรือเปล่า เพราะตรงนี้ผมว่าถ้าเกิดเราขุดขึ้นมาน่าจะมีอะไรนะ ไหนลอง เฮ้ย อ๋อ มีออกซิเจนที่ลดอยู่แล้ว โถ ดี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  ใช้พลังงานที่ลดด้วย นี่ครับ ต้องมีอะไร อืม เหมือนไม่ได้เชื่อมกับอะไรเลยนะ ไม่เชื่อมนี่หว่า แสดงว่าข้างล่างต้องเป็นอะไร ลึกเอาเรื่องเลยเนี่ย เยอะๆๆๆอย่าหล่นอย่าหล่น อย่าหล่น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 ลูกอย่าหล่นอย่าหล่น ข้างล่างนี้เหมือนเป็นเหมืองเลยครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนี่น่าจะเป็นเหมืองนะ อ๋อเป็นเหมือง ไม่น่าจะมีเลย โอเคไปต่อดีกว่า อ่ะ โอเคมันมี waypoint บ้านไว้ให้อ่าดี เราจะไปดูรอบๆกันนะฮะวันนี้ ตรงนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วยที่ไม่ได้ใช้ ติดอะไรเนี่ย เออไป อ๋อที่นี่นี่มัน สุดยอดจริงจริงๆก็มีพลังงานตามพื้นให้เก็บนะผมว่าผมลงไปเก็บพลังงานเผื่อไว้หน่อยดีกว่า เผื่อตอนกลางคืน ก็น่าเป็นเรื่องที่ดี เก็บเก็บเก็บ เผื่อตอนกลางคืนมีเหลือง จะได้ไม่มีปัญหากันไว้ก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหภูเขาลูกใหญ่นี่มัน ตรงนี้มีเรซินปะ เรซินนะฮะโอเค จำไว้ นี่มีคอมเปา ตรงนู้นมีทางเข้าด้วย เกมนี้ขับรถโคตรยากเลยครับจริงๆบอกเลยจากใจ นี่นั่นเสาอะไร เอ้ยเอ้ยรถคว่ำ อุ้ยอย่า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 คว่ำอย่าคว่ำ ดัน ดัน อย่าคว่ำไม่ โหอะไรวะ แล้วพายุมา เอาได้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะเฮ้ยนี่อะไร โหบุมเป็นบุ่มบุ่มแลดูน่ากลัว แล้วเราจะปิวไหมเนี่ย อยากรู้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่น่าจะมีอะไรน่าจะแค่ต้นไม้ธรรมดา ว้า ไอเราก็นึกว่ามีอะไร อุ้ยรถรถไหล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  อยู่ในนี้น่าจะปลอดภัย ขออยู่ในนี้สักครู่ เราจะไม่เคลื่อนที่รถนะ เพราะว่าการเคลื่อนที่เนี่ยผมว่านะน่าจะอันตรายนะ อยู่เฉยๆดีวะ อ่า พายุไปละ ไป เราจะไปดูข้างหน้านั่นต่อ อยากรู้มันคืออะไร เหมือนเป็นจุดยานตกเลยฮะ อุ้ย อย่าคว่ำ โอเค ตรงนี้เหมือนเป็นกระสวยอวกาศอะไรสักอย่างแล้วมาตก อ่า เราควรขุดไหม ขุดค้นหน่อยไหม นี่มืดแล้วนะเนี่ย มืดแล้วไม่เป็นไร พลังงานเหลือเยอะ ยังได้อยู่ อ่ะ ไหน ลองดูซากยานอันนี้หน่อยสิ มันน่าจะมีข้อมูลภายในเขียนไว้บ้างนะ ว่า มันคือยานอะไรมาตก มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย ดูสิ ข้างล่างมีอะไรให้เราไหม อ่า นี่ไงเจอละ ขนกลับรถได้ ใช่ไหม โอ้โห สุดยอดนี่แหละ ถ้าเกิดเราเอากลับบ้านนี่มันต้องเป็นวิทยาการแน่นอนครับ ต้องได้รับวิทยาการใหม่ๆ ข้างในนี้เข้าได้ไหม ไม่น่าได้ ไม่เป็นไร มันต้องมีวิทยาการตกอยู่แถวนี้บ้าง ต้องมีแคปซูลกาลเวลา นั่นป่ะ อะไรแดงๆ เฮ้ย ยังมีพลังงานอยู่เหรอ อู้ ขนาดตกมาขนาดนี้ เดี๋ยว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 ชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวตาย โอเค ตอนนี้เราดูตรงนี้ละ ดูจากภายนอกก็ เสียหายหนักพอสมควรเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่อยากรู้ว่ามันเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ย น่าเป็น อะไรสักอย่าง เข้าไปได้ไหม โอ้มีไอเทมครับ นี่ฮะ มีที่นั่งแล้วก็ไอเทม อ๋อ โอเค ไหนๆก็ทำยานตกแล้ว คงไม่ได้ใช้หรอก แต่เราเนี่ยใช้ งั้นก็เราขอ อันนี้เอาไปได้ไหม โอ้ยไปได้ สุดยอด เอาไป เอากลับบ้าน มันไม่ใช่ซิลธรรมดาท่านผู้ชมครับ ต้องเอากลับบ้านนี้ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย จะขึ้นน่ะ โอ้ย มุมกล้อง มุมกล้อง มุมกล้องไม่ดี น่า มาแล้ว ก็อันเดียวกันปะ อันเดียวกัน ไม่ต่างกันเลย แสดงว่ายานพวกนี้มันเป็นซากยานแล้วเราสามารถเข้ามาได้นะครับ จะจาม <coughs> เราเข้ามาได้นะครับ โอเค เราจะจำไว้ นี่ก็เล่นมาครึ่งชั่วโมงละ ไป เรากลับบ้านดีกว่า แล้วก็ เราตัด part แค่นี้พอ โอเค ไปเปิดกาชาอีกอันนึง part นี้เหมือนมาเปิดกาชาครับ เอ้ย ชิบหายแล้วคว่ำ อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ เย้ย กลับมา โอเค การกดแท็บตอนที่รถคว่ำนี่ทำให้รถดีกลับมาได้นะครับ โอเค รถไม่มีวันคว่ำ จำไว้ โอเค ขับรถกลับมาแล้ว จริงๆมันมีรถเยอะกว่านี้นะ รู้สึก แต่ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อน รถขับยาก จริงๆ เกมนี้รถขับยากมาก เฮ้ย เราสามารถพ่วงรถได้ด้วยเหรอ เอาจริงสิ เดี๋ยวลองหน่อยดีกว่า อ่ะ ชาร์จแบต เยี่ยม โอเค เมื่อกี้เราได้อะไรมา อ่า เราได้ ลิเธียม ไม่ใช่ อันไหนวะ กี้ได้อะไรมาเอ่ย อ๋อ ใช่ใช่ อยู่หลังรถ ลืมลืมลืม อ่ะ เปิดกาชาดีกว่า ดูซิว่ารอบนี้จะได้วิทยาการอะไรมา ออกมาแล้ว สุ่ม ตอกแตก ตอกแตก เอา อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ตื่นเต้น อื้อ ฮะ ฮะ ฮาบิต อะไรคือฮาบิตครับ มันคืออะไร มันคือที่อยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ในปรินเตอร์ป่ะ ไม่ใช่จริงด้วย ฮาบิต ต้องใช้ อุ้ย ของหาง่ายอีกแล้ว เอาไป หมดแล้วเหรอ กำไปหาแป๊บ นี่นี่นี่ นี่มี อ่า มาดูดีกว่าว่าวิทยาการใหม่ของเราคืออะไรนะ มาทำการ research มาแล้ว แล้วก็ต้องทำการสร้าง จัดว่ามีประโยชน์ ตรงไหนมียานตกที่นั่นมีวิทยาการ เหมือนเป็นหัวยานปะ อ๋อ เป็นหัวยานจริงด้วยครับท่านผู้ชมครับ เป็นหัวยานฮะ โอเค จำไว้ จำไว้ เป็นหัวยาน เราก็สร้างยานได้แล้วดิ อ่า อันนี้ใช่ไหม นี่ลองลองลอง ไม่ลองไม่รู้ จริงๆมันน่า น่าจะต้องมีไอพ่นด้วยแหละ แต่ว่าเราลองสร้างมาก่อน โอเค เราเก็บของที่ไม่ใช้ไปบ้าง อลูมิเนียมไม่น่าใช้ ไอ้นี่เก็บไว้โต๊ะครับ โต๊ะปรินเตอร์ เต็มอีก เอาไว้นี่ก่อน อันนี้เอาไว้นี่ อ่า เรซินไว้นี่ อลูมิเนียม เอาไว้นี่ โอเค เราเดินไปตรงนู้นก่อน ที่เดิม ที่เดิม เมาแร่ฟรีแล้วจ้า อย่างน้อยก็ถึงตั้งหนึ่งอัน โอเค มา เฮ้ยเดี๋ยว อีกอันหนึ่งอยู่ไหน กี้มันเห็นอยู่ แวบๆ อย่าบอกไม่มี ต้องไปขุดอีกแล้วเหรอ โอ้ งั้นสักครู่ฮะ โอเค กลับมาแล้ว มาเริ่มงานเราดีกว่า ใช้สี่อันเลยเหรอ โอเค มา จัดมา ไหนดูซิว่ายานจะเป็นยังไง อันนี้คือยานที่จะออกไปข้างนอกได้ใช่ไหม ออกได้ปะวะ อืม เสร็จแล้วก็ต้องใช้อะไรอะเชื้อเพลิงเหรอ อ๋อ เสร็จแล้วก็ ไอ้นี่นี่ ซิล อันนี้เป็นหัวยานเหรอ อ๋อ เป็นหน้ายาน เปลี่ยนได้ไหม ได้อันเดียวด้วย โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นอยู่ไหน เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง อ่า มีเยอะ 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 โอเค มัน มันเป็นเชื้อเพลิงยานอวกาศนะครับ มันไม่ใช่เชื้อเพลิงธรรมดา โอเค เก็บมา วันนี้แหละที่เราได้ใช้เชื้อเพลิงจริงๆ ดองมาตั้งนานแล้วก็ถามว่าทำไม อืม อืม เอามาให้หมด มีเท่าไหร่เอามาให้หมด อย่าก็ปน นี่นี่ตรงนี้ ชาร์จไว้เลย โอเค พลังงานจากไฟฟ้า ยัดเข้าไป เต็มยัง อ๋อ พอดี เราลองสร้างซีลเพิ่ม ต้องสร้างเป็นหัวอย่างนี้เลยเหรอ ก็ได้ปะ ไหนดูซิ นี่คือยานใช่ไหม แค่นี้ก็ออกจากไอ้ที่นี่ได้แล้วเหรอ แลดู โอ พี จัง อ๋อ มี take off โอเค ก็นี่เล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้ว มา เราตัดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ กระสวยโอกาสเนี่ย ครั้งหน้าเราจะค่อยมาขึ้นไปแล้วกัน โอเค ก็เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดี สวัสดีครับ เราเฟอร์ผม